โอ้ยท่วมหมดแล้วค่ะ ทั้งบ้านทั้งรถเอาอะไรไม่ทันเลย ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ รถตู้ออกไม่ทันสักคันเลยเนี่ย น้ำมาภายใน5 นาทีเร็วมาก พิกัดบ้านสูบนะคะ
แล้วกูถ้าอยู่ข้างล่างไปลงไปน้ำเลยแต่นี่นะให้คล่องเลย
ตอนนี้พิกัดบ้านสูบน้ำมาเร็วมากฝายขาด ขอความช่วยเหลือด่วนด้วยนะคะ ทั้งบ้านทั้งรถคนติดอยู่ในบ้านเต็มค่ะเพราะว่าน้ำมาภายใน30 นาทีเองค่ะเก็บอะไรไม่ทันเลยตอนนี้อยู่ชั้น2แล้วค่ะแบตก็จะหมด
ก็หน่วยกู้ภัยมาแด้
ใครที่ติดต่อหน่วยกู้ภัยได้ให้มาเข้ามาช่วยบ้านสูบหมู่9ด่วนเลยนะคะตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะทุกหลังคา
ปลอดภัยอยู่ที่ใจอยู่หลังคาเลยนะ
ใครประสานไปที่หน่วยกู้ภัยได้นะคะขอความกรุณาติดต่อให้หน่อยนะคะ ตอนนี้คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะ
ตั้งแต่ผ่านก็ข้ามมาได้บานก็เรียกมันร่วมก็ทำ
น้ำมาเร็วมากค่ะรถตู้อะไรเอามาเอาไม่ทันกำแพงบ้านไปหมดแล้วค่ะตอนนี้ ขอความช่วยเหลือใครก็ได้ค่ะติดต่อกู้ภัยได้ให้ช่วยมาช่วยที่บ้านสูบหมู่9ด่วนเลยค่ะแบตจะหมดแล้วนะคะ
ลุง
เมี่ยง
ยังออกกำลังกาย
โอ้สร้างหมันเม เคียงเมี่ยงก็เอายังบ่ได้แล้วตอนเนี้ย ห้องมันซื้อไม่ได้ก็ซื้อเอา เอาตัวเองให้รอดนะก่อนนะ น้ำแรงมากค่ะน้ำมาแรงมากไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลย30 นาทีท่วมชั้น1ไปแล้วค่ะเรียบร้อย ตอนนี้ใครประสานหน่วยกู้ภัยได้ให้ติดต่อมาหน่อยนะคะ บ้านสูบหมู่9ค่ะนายกจรูญพาณิชย์ คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากค่ะตอนนี้
เราเนาะผมว่าที่เขา
ขอความช่วยเหลือมาให้ หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะมาเอาคนออกจาก ในบ้านก่อนนะคะเพราะว่าบ้านชั้น1อะค่ะเขาออกไม่ได้แล้วอะค่ะตอนนี้ ใครที่กำลังดูอยู่ขอความกรุณาประสานงานให้หน่อยนะคะ
ไหนอ่ะลอย
ติดต่อไป1669ลูก 191 เนาะ
มาได้แล้วตัวจะที่มาได้
ไอ้ไปเว้าก่อนเข้า
ใครที่กำลังดูอยู่ช่วยประสานงานให้หน่อยนะคะตอนนี้ขอความกรุณามากๆค่ะ คนติดอยู่ในบ้านเยอะมากตอนนี้ขึ้นไม่ได้เลย
เข้ามีเหลียเข้ามีเหลีย
ขีมบานขีมนั้นบเลียยังแล้ว
กำแพงบ้านอย่าพุ่งก็ไปหมดแล้ว
กำแพงบานหัวบานฝ้าบานไปหมดแล้วตอนนี้นะ หน่วยงานไหนก็ได้ค่ะ ใครที่สามารถติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้นะคะรีบมาช่วยหน่อยนะคะ ป้าเค้กไปไหนล่ะนั่น
หวานนะ
ป้าเค้กอยู่ในบ้านสันคิม
ดีนะเจ้าไฟดีนะใต้ไฟดีนะเฮ้ยที่ทักไฟดีนะนะ
ต้นใดล้มต้นหลังบ้านอย่าเอ๊ะมันบอก
ฝนก็ตกมาเรื่อยๆบ้านสูบบ้านสูบพิกัดบ้านสูบหมู่9ค่ะพิกัดบ้านสูบหมู่9ตำบลน้ำสวยค่ะขอความกรุณาหน่วยงานไหนก็ได้ค่ะ รีบมาเอาคนออกจากภายในบ้านด่วนเลยค่ะตอนนี้
เข้าเมืองเลยนะดีนะเข้าไฟดีนะไปเลย
น้ำมาเร็วมากค่ะ30 นาทีนี่ท่วมชั้น1ไปแล้วนะคะ
นะ
เนี่ยก่อนละ
อย่างทีแล้วเฮีย
ใหญ่ครับ
อีจุลังคาบ้านแนวแล้ว น้ำมาแรงมากค่ะขึ้นเรื่อยๆนะคะไม่มีว่าจะลด
ไปปูนมันไว้เราบอกน้องลงไปไว้เราบอก
ไม่มีว่าจะหยุดฝนก็มาเรื่อยๆค่ะ ใครสามารถติดต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือได้ขอความกรุณาติดต่อมาด่วนนะคะตอนนี้ คนติดอยู่ในบ้านที่บ้านที่มีหลังคาชั้นเดียวนะคะ เยอะมาก เข้าปะแนกอยู่ในบ้านบ่เด่นออกมาบ่ได้
บ่
ออกบ่ได้เลย
ไปเอาลูกไปเอาลูก โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ยิงไปไหนเลยไปตามเขาเหนือไปเขาไปแค่ ผมจะยิงไปได้ไปเลย
ดูบ้านอบต.อำนวยสิคะท่วมหมดแล้ว แม่บุ๋มรถตู้คุณหงอีสานก็ท่วมหมดแล้วค่ะ
เรียนไปก็บอกโอ้ เห็นติ๊กก็มีรถที่มาเก็บมันมีที่เขาเก็บบอก ที่ผมคิดจะไม่ไปแล้วบอก ไม่ไปแล้วที่ผมคิดก็ได้ นี่นะเนี่ย
ขอความช่วยเหลือด้วยนะคะ เอาบุ้มเอ้ยมาเอาลูก มาเอา